เมาเหรอ พอทำอะไรไม่ได้ ก็ทำให้ตัวเองแย่ไปด้วยซะเลย
ปากอะ ถ้าพูดดีๆไม่ได้ เก็บไว้กินข้าวเหอะ
แล้วแกอยากให้เราพูดอะไร พูดให้แกรู้สึกดีขึ้นเหรอ เราทำไม่ได้หรอกนะ แม่งก็เหมือนแกทำกับพี่ลินอะ เห็นยัง ผลเป็นไง เชื่อเรา ไม่มีวิธีรักษา หรือยาตัวไหนที่ดีไปกว่าการพูดความจริงหรอกนะ
มึงก็เห็น พูดความจริงกับพี่ลินไปแล้วเป็นไง พอเหอะกูไม่อยากฟังแล้วอะเรื่องเนี้ย
หัดฟังบ้างเหอะ
เอาไงกับกูวะ
ก็ไม่เอาไงอะ ที่กูพูดเนี่ย เพราะกูอยากเห็นมึงดีขึ้น บางทีกูอยากช่างแม่งแล้วก็เดินออกไปเลยอะ แต่ที่กูอยู่ เพราะกูรักมึงไง แต่เหมือนทำดีให้ตายยังไงแม่งก็ไม่มีค่าเลยวะ
คนที่ไม่มีครอบครัวให้นึกถึงอย่างมึงอะ มึงก็คงคิดได้แค่นี้แหละมั้ง
แม่งเลย
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่า อดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันที่ยังตายก็ยังจะรักเธอ หัวใจดวงเดิม ของฉันแม้มันจะโดน หักหลัง แต่ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะลืมเธอ เจ็บจากเธอมาเท่าไร ก็